ได้เวลาออกมาโชว์แล้วครับเพื่อนๆ โอ้ย ว่ามันเกิดหน่อยๆ บ่แม่นเด้อหม่องนี้ครับ พุ้นดอก พุ้นดอก ปื๊ด เพื่อนๆ ลามไปเป็นจุดเป็นจุดไปเลย มันจะเป็นตามฮากยางนะครับ นี่ครับ ฮากยาง มันจะขึ้นเป็นจังซี่เลย พุ้นดอก บัดนี้ซุมเป็นไข่ยังมีอยู่เด้ ไข่บักใหญ่หนึ่งก็มี มา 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 อ้อมมาเบิ่ง บ่อยากพาเพิ่นหลาย ต้องอ้อมมาเอาครับ ตามจริงมันมีทุกจุดแหละครับ แถวนี้ ปานกระทงสายครับเพื่อนๆ มาเบิ่งดู พี้ พุ้นดอก อันนี้ดอกที่เฮาถ่ายมาเนาะ ลามมาจากนั่นเลยครับ จุดแรก ลามมา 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 ปึ๊บ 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 นี่คือจะเป็น พุ้นดอก บัดทีนี้มาเบิ่งในป่า พุ้นดอก ลามมาจังซี่เลยเพื่อนๆ นี่เพิ่นจะลามมาจังซี่เลย ใต้ฮ่มก็มี แต่มันเป็นดอกขาวๆ อยู่ เป็นไข่ครับ มันดอก โอ้ ไข่นี่ก็ทันได้อันนั้น พุ้นดอก ผุดขึ้นใหม่ก็มีครับ ไข่ ปื๊ด กำลังผุดขึ้นมาใหม่ก็มี คือมีฮอยบักหอยมาแกะมาแคะเนาะ แต่ว่าบักหอยก็ดีคือกัน ให้มันอันไปนั่นครับ ให้มันไปขยายเชื้อให้ อู้ พี้ ลามมาพี้เพื่อนๆ เห็นบ่พุ้นอะ เห็ดขึ้นคักอีหลีครับ พุ้นอะ พุ้นอะ ปื๊ด พี้ พี้ก็ขึ้นครับ ป๊อด ยังเหลือเห็ดอีกหลายอยู่เด้นี่ ให้ถ่ายนะครับ พุ้นอะ ปื๊ด ขึ้นมา เป็นพืดเป็นพืดขึ้นมาจากพุ้นเลยครับ ต่อเนื่องกันมาจากพุ้นเลย ป๊าดโถ มา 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 อ้อมต้นนี้ ตรงนี้นี่อาจจะเกิดนี่ ตรงนี้ ตรงที่ผมถ่ายข้างหน้านี่ เกิดแท้ครับ เพราะว่าเชื้อมันลามมาจังซี่ เดี๋ยวไปอ้อมต้นนี้เบิ่งก่อน แต่เก่าผมก็เฮ็ดถ่ายทำอยู่นี่ครับ เฮ็ดให้เพื่อนๆ กินแกงเห็ดอยู่ซื่อนี่แหละ จำได้อยู่ มันต้องมีอยู่แถวนี้แท้ๆ ครับ โอ้ พี้ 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 ไข่มันนะครับ พุ้นอะ เพื่อนๆ โอ้ย พุ้นอะ พุ้นอะ พี้ ข้างล่างก็มี แถวนี้มันแม่นหมดบ่นี่ แถวนี้บ่แม่นแม่นหมดบ่นี่ พุ้นอะ อืด พุ้นอะ จุ่มหนึ่งครับ ทางในอัน เฮาบ่ทันได้เอาตัดง่ามันลง ทันได้เปื่อย ต้องมีอยู่แล้วล่ะครับ โอ้ โอ้ หม่องนี้มาหลกอันนี้ออกก่อนพุ้นน่ะ ขาวจนพัน เชื้อมันยังแล่นอยู่นะครับ เพื่อนๆ โอ้ สองสามต้นนี้ได้การเลย ครับ พุ่มนี่แหละครับ ได้การเลย ได้การเลย เฮ้ย ว่ะ เอามาโชว์หม่องนี้พร้อม นี่พร้อม นี่ครับ งามคักงามแน่ตรงนี้ เป็นกระทงสายไปเลย โอ้โห เอ้า อยู่กลางต้นก็มีต้น นี่ค กลางต้นก็เห็นขึ้นอยู่ เอ้า มันแล่นนำฮาก ฮากยาง ผมสิเอาดอกบานไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวสิถามพี่สาวว่าเพิ่นสิแกงบ่นะครับ ก็สิเอาตามาใส่ อันนี้มาสำรวจก่อนเด้อเพื่อนๆ ทันได้เอาตาเอาหยังมาเด้ โอ้ เห็ดออกหลายครับ